กักตัววันที่1นะคะ
ที่สอง
เช้าวันที่2ที่มาถึงบ้านดูตื่นมา 6:30คุณ เป็นไงบ้าง
สบาย
สบายมาก อากาศดีบริสุทธิ์ดูที่ที่นอน
ก่อนเข้าไปดูคลิป อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้กิ๊กก่อนนะ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
เมื่อเช้าเราเพิ่งเคลียร์ของทำความสะอาดตรงสวนคุณแม่ไป
อะไร
แล้วเราก็มาจัดมุมอาบน้ำของเราใหม่นะคะทุกคนนี่มันน่าอยู่มากเลยเห็นไหม อันนี้เพิ่งทำเสร็จเมื่อตะกี้เลย มุมตากผ้าอาบน้ำแล้วก็มองไปจะเป็นสวนคุณแม่นะคะ
ก็มีแต่คนกากนะ ครับ
อันนี้คือ เรามาดัดแปลงห้องน้ำกักตัวนะคะ ที่ว่าเมื่อวานพ่อทำแบบ เร่งรีบให้เราเนาะอะไรเอ้ยปรี
ลายตำรวจบริบาลมือ
อะไรมากพ่อทำแบบเร่งรีบให้เราก็เลยทำห้องน้ำสามเหลี่ยมนะคะเรามาดัดแปลงทำประตูทำอะไรแล้วก็มุมนี้ค่ะอยากนำเสนอมากๆทุกคน
แล้วเขาก็จะก็เลยมา
มุมที่เราสร้างขึ้นเองอ่ะลดปะ เนี่ยโอ่งมังกรค่ะของแท้ต้องโอ่งมังกรนะคะ แล้วก็ไปขโมยประตูเก่าคุณแม่ค่ะมาทำเป็นที่นั่งอาบน้ำใต้แสงจันทร์นะคะใต้แสงแดด แล้วก็ขโมย อะไรนะไอที่พ่อเหยียบทำก่อสร้างอ่ะเอามาไว้วางสบู่วางอะไรตรงนี้นี่เหมาะกับเอาเก้าอี้มาแล้วก็นั่งจิบกาแฟมากเลยอ่ะ ตากผ้า เสร็จแล้วตรงนั้นจะเป็นสวนคุณแม่ค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อไปนะคะ ตามไปดูค่ะ วู้
ไม่รู้โยเลย
แต่โปรเมง คุณแม่ใช้มาเก็บแหนบนะคะ อย่าไปเหยียบผักเขานะ
ไอ้นังตะแบมลุยอย่าถูกหรอก
แหนบภาษาไทยคือฟักนะคะทุกคน
ไหนอ่ะ
หนูหน้าโจรตัวกระนองหนู
โอ้
แห่งโจรจะให้มุดมุดมุดตัวกระนองนี้
ย
กี่บาทนี่ดาวมหาลัยมันไหนชอบ เข้าไปจ้ะ <laughs> ดูท่ามันเข้าไปเก็บแหนบ เก็บฟักนะคะ <laughs> เปราะแต่ นั่นนะคะเราเห็นลูกแหนบอยู่ตรงนั้น
ยัวทมละ
นู่นแหละเอาอันใหญ่สุด หรือว่าเอาไว้ให้มันใหญ่ อันยาวนั่นแหละก้อย
นี่นุ
เออ เละ ได้ปี มา โอ้ นี่ได้มาแล้วนะคะฟักจากสวนคุณแม่นะคะสดๆเลย
เฮงบ้านเฮ้ยจ่อไหลเลยฮะ
เอาเรื่องของมึงแหละเนาะ คุณแม่เขาจะรอเอาไปทำ
แม่เบ้เนื้อที่ไหนแม่เบ้เนื้อนุ่นปู
เขาจะรอทำกับข้าวให้เรา
แม่เบ้กะลาเบ้ปลูกไหน ไม่กี้กี่ใครถ้าตรองถ้าแสดงแม่เบ้ มือก็แม่ตุ้งปุยบัดอ๋อโนปีเพลเพล
ไปจ้าไปแล้วจ้าเดี๋ยวเมนูอาหารตามมาคุณแม่ครัวค่ะ
เป้จะเย็นมากเลยนะเนี่ย
ว้าย ว้ายว้ายว้ายฝนจะตกฟ้าจะถล่มดินจะทลายหรือเปล่า
จะบ้า
ว้าย เจ๊ก้อยทำอะไรอ่ะ
ที่ที่ฉันนอน
ฮะ
มันต้องเลิศ อุ๊ย
อันนี้คือการถูเหรอจ๊ะ
อุ๊ย ติดฉันหมดเลยอ่ะ
อะไรเหรอ ดูที่นางนอนนะคะ แล้วการถูของนางก็คือราดน้ำลงไปเลยค่ะ
อ๋อนุจ้าโอ้ยวะ จะหินเหรอ
จะหิน นี่อันนี้เป็นที่นอนเล่นนะคะ
ไปเองตัวนู้นตัวกันนู้นตึกน้องนู้นไป
ใช่เราลากไปหมดเลย
อาตะเบยดำดาวลาน
ใครเอามาให้
หลานเอาน้ำมาให้นะจ๊ะเนื่องจากเป็นคนสวน
ทำอะไรคะ
ทำงานเลยค่ะ
ทำงานอะไรคะ
อ๋อสร้างที่นั่งกินข้าวค่ะ
นั่งกินเหล้า
โอ้นั่งกินเหล้าให้เจ๊ก้อย
ระบาลเลย
สร้างที่นั่งจิบกาแฟค่ะทุกคนอันนี้กักตัววันแรกนะคะ
เอากิ้งมาฝั่งนี้
รีเองก็เกิดแนนโนแต่แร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 ่
กระท่อมน้อยหอยสั่งนะคะ แค่โยยบังไป
ก็นี่ไง
อันนี้ไอ้แดงทลอง
เออรำคาญ
เดี๋ยวถ้าเสร็จเป็นรูปร่างนะคะเดี๋ยวจะ มาลงให้ดูใหม่ อันนั้นคือแดนเซอร์ประจำหมู่บ้านนะคะ
เราก็ขึ้นไปแล้วก็แต่แร่แร่แร่ แม่ก็จะเอาของมาวางไว้ให้ ฮะ ไม่ได้ใส่แม่เนี่ยวิ่งหนีแล้ววิ่งหนีแล้ว <laughs> กลัว ก้อยมายกข้าวจ้า
ยกไปเดี๋ยวไก่เจอะ
โอ้ ปาด อีก้อย
บายไปเจ๊ดูตี
จะดูเมนู
มันเนี่ย
หลังจากที่เราทำกันเสร็จแล้วนะคะ เราก็ได้เวลาทานข้าวแล้วข้าวเช้า อันนี้เมนูแรกของเราปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
นี่อันเนี้ย
ไหน เออว่ะอันนี้
มานะคะทุกคน อันนี้จะเป็นกับข้าวมื้อที่เช้าวันถัดมาที่เรากักตัวนะคะ
แซ่บ
มีน้ำพริกผักของคุณแม่นะคะ
นี่
แก้วน้ำเราอยู่ไหนเบ๊
จิโร่โดงโอ้ยปลากระป๋อง
จรวปลากระป๋องแล้วก็เครื่องในหมู เราใช้ช้อนกลางอยู่นะคะทุกคน
มา
อันนี้เราเพิ่งทำกระท่อมตรงนี้เสร็จต่อเติมเสร็จ
เอาพี่ปีแล้ว
คนสวน <laughs> รถไม่ให้ฝุ่นมันฟุ้ง
อร่อย
จะได้เป็นสาวบ้านนอกเต็มตัวแล้วค่ะ
ชื่อเลยจะสมชื่อเลยทีนี้
กระหม่อมเจาะกาวของแท้เลยงานนี้
เออ กระดาษโอเค
ส่วนคุณหญิงคนนี้นะคะ เขาก็จะแบบประมาณนี้เพราะว่าเขาอยู่บ้านนอกไม่ได้นะเนี่ย มานั่งถอนหายใจเข้าถอนหายใจออกทั้งวันเลย
แม่น อันทรมานเราจะครบูรณ์ทำไงนะ
แต่ตอนเด็กมันก็ไม่ค่อยอยู่นะ มันไม่เคยแบบ มันไม่ชอบทำอะไรแบบนี้อยู่แล้วไอ้ก้อย
ลูกตะเกรกบ่
ฝุ่นไง
ไม่นะ ฉันก็เฉยๆ มือทารวดทีกรีแม่ก็ทอดเหรอวะ อวบเลยเนาะขาเขาใหญ่มากเลยรอบเนี้ย
อืม
สุสานของสลับเรื่องของมัน
ออกสื่อนะคะ
สุปรา
ออก จัดโบร อันนี้จะเป็นผักในสวนคุณแม่นะคะ
มาสะเห็นจนบัดสีม่วงเลย
มันเดี๋ยวซื้อยาม่วงมาใส่อีก แค่น้ำพริกผักก็อร่อยแล้วนะ เอาจริงคนเรา โอ๊ย ฉันก็ว่าตัวอะไรแวบๆ
น้ำไม่มี
ห้องน้ำเปิดประทุนนะคะทุกคน เห็นแต่หัวเนาะสู เย็นสบายดีไหม
เย็นดีเย็นดี
เลิศ
สบายเย็นสบาย
<laughs>